ยุทธศาสตร์ที่ 3 เชิงรุกล้านนาสร้างสรรค์ ภูมิใจเสนอ
แก้ว มีลูกเพื่อนแม่ที่เขาไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็ก เขาอยากมาเที่ยวภาคเหนือที่ประเทศไทยเรานะลูก แม่เห็นแก้วชอบเที่ยว อายุก็พอๆกัน น่าจะคุยกันรู้เรื่อง แม่แชร์ Facebook ของเขามาให้นะ แม่รับปากแม่เขาไว้แล้ว ว่าเราจะช่วยดูแลลูกเขาให้ ฝากช่วยดูแลเขาหน่อยนะลูก
ฮะ แม่อะทำไมไม่ปรึกษากันก่อนเลยเนี่ย
Hi Gail, my name's Peter. I'm planning to visit Chiang Mai next week. By the way, nice to know you and see you next week.
งานเข้าเราไหมล่ะยายแก้ว
เรียนรู้เรื่องราวล้านนาไปกับ CMU Podcast
สวัสดี เราแก้วนะ ยินดีที่ได้รู้จัก แม่บอกว่าปีเตอร์พูดไทยได้ ขอภาษาไทยได้ปะ พิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วมันเครียดอะ <laughs>
ได้สิ เราพูดไทยได้ แต่ไม่เก่งนะ
ฮ่าคุยภาษาไทยสบายใจขึ้นเยอะ
<laughs> เรามาวางแผนกันดีไหมว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันดี
ได้สิ แล้วปีเตอร์ชอบเที่ยวแบบไหนล่ะ
คือเราชอบเที่ยวแบบ wellness tourism อะ
ฮะ อะไรคือ wellness tourism อะปีเตอร์
เออมันคือการท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมสุขภาพอะ
ฮะ คือยังไงอะ เราไม่เข้าใจ
แบบแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ อาหารสมุนไพร การแพทย์แผนไทย กีฬาท้องถิ่น ศาสนา อะไรก็ตามที่ท่องเที่ยวแล้วทำให้เรารู้สึกสุขภาพดีขึ้นอะ
อ๋อ เข้าใจละ เป็นกิจกรรมสุขภาพ การพบแพทย์ในหลากหลายรูปแบบ มันรวมถึงการใช้บริการ พวกสปา แล้วก็การออกกำลังกาย แบบทัวร์จักรยาน หรือไปวิ่งในสวนสวยๆ ใช่ปะ
ใช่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 แบบนั้นแหละ
อ๋อ รู้ละ ไว้เราไปเที่ยวเชียงใหม่ ลำพูน ลำปางกันไหม เพราะจังหวัดพวกเนี้ย วิวสวยมาก อากาศดี เย็นสบายเลยนะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย มีวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมที่สวยงาม ประทับใจมากเลย นอกจากนี้ยังมีภูมิปัญญาล้านนา และมีการแพทย์และสถานพยาบาลที่ทันสมัยด้วยนะ
Oh my god รู้ได้ยังไงอะเป๊ะเวอร์เหมือนอ่านบทมา
ก็ฉันอ่านงานวิจัยของดร.กรวรรณ สังคกร ชื่อโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว เชิงส่งเสริมสุขภาพล้านนามานะสิ
อ๋อก็ว่าเป๊ะเวอร์
เขินเลยอะปีเตอร์ ว่าแต่เราได้ไปอ่านงานวิจัยมีผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะ
คือยังไงอะ
ก็พวกลูกประคบ ยาหม่อง ยานวด ยาเหลืองไง
อ๋อ เข้าใจละ ปีเตอร์ก็ใช้ยาหม่องนะ
นั่นแหละนั่นแหละ ดีเลย เดี๋ยวจะพาปีเตอร์ไปเที่ยว แล้วก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นล้านนา พวกนี้นะ
ดีเลยดีเลย ตื่นเต้นมากแล้วเนี่ย
เออ แก้วขอไปเรียนก่อนนะ ไว้เดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่
ได้เลย ขอบคุณมากนะแก้ว แล้วเจอกันนะ
จ้า แล้วเจอกันปีเตอร์
อย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่น ๆ ผ่านช่องทาง YouTube Creative Lanna Portal Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ